มีสุขพี่น้องปองป่ายสุขขุสุคนมาเที่ยวมาชมนะครับ ตลาดพันไม้ของบ้านด่านม่วงคำตำบลบ้านด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครอีกแล้วนะครับ หลากหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงต้นมะม่วงนะครับเบิ่งในนี่ธวัชชัยพันไม้ตรงนี้ก็คือเป็น ที่แหล่งรวมนะครับ ตรงนี้คือเป็นตลาดนะครับเนาะของ บ้านด่านม่วงคำเลยครับบ่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวมีเกือบครบทุกสิ่งทุกอย่างบ่แม่นต้นมะหกต้นมะหุ่งเนาะครับเนาะเนี่ยต้นละ5 บาท3 บาทเนาะครับบักโขกบักเขือเนาะพี่น้องสุดยอดมากๆเลย ตรงนี้ก็คือตำบลบ้านด่านเนาะครับเนาะอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครบ้านด่านม่วงคำเนาะเบิ่งนี่บักหมอกบักม่วงบักงอกบักเงาะพี่น้องครับตรงนี้จะคือพืชผักแม่ไผ่สนใจเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับการเกษตรเนาะครับตรงนี้ก็คือ อยากแนะนำเลยบักงอกบักเงาะบักมังขอกมังคุด หรือว่าบักหมอกบักม่วงเนาะครับเนาะโอ้ยมีหลากหลายเนาะครับบ่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูเนาะครับมะปรางหวานเนาะครับนกกระท้อนปุยฝ้าย แล้วก็บักทุหลอกบักทุเรียนเนาะครับบักหมอกบักมี่เบิ่ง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 นะพี่น้อง ตรงนี้ก็คือแหล่งรวมเนาะครับเนาะพืชพันธุ์เนาะครับการเกษตรที่เราชอบเนาะครับ ตรงนี้ก็คือบักพร้าวน้ำหกน้ำหอมอีกพี่น้องเบิ่งในนี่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 อีกวันนี้ ตามคำเรียกร้องของ FC พามาเที่ยวมาชมอีกแล้วเนาะคุณแม่เนาะมาพบกับคุณแม่เนาะเพิ่นก็อยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะมาเห็นเพิ่นอยู่ในนี่เลยตลาดพันไม้ของบ้านด่านม่วงคำเนาะคุณแม่ตำบลบ้านด่านเนี่ยตรงนี้จะมาเจอคุณแม่ตลอดตลอดตรงนี้เกือบ50เจ้านะพี่น้องนี่ถึกๆเองเนี่ยเท่าไหร่นะครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
10 บาทเองนะพี่น้องปุ้ยอ่อนซอนสกลนครอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง10 บาทเดี๋ยวเอาไป ปลูกอีกยังได้อีกเนาะหลายหลายขุมเนาะแม่เนาะเนี่ย
หลายต้น
มันเบิ่งแน่นี่มีบักพอกบักพริก
จ้ะอันนี้5 บาทถุง 5 บาท
เนี่ย5 บาทเองนะพี่น้อง คุณแม่บอก5 บาทโอ้โห
5 บาท
พันไม้
5 บาท
มะละกอก็5 บาทนี่เบิ่งเนี่ยนะพันอย่างแม่เนี่ยมะละกอเนี่ย
พันแขกดำ
แขกดำนะพี่น้อง
แขกนวลดำเนิน
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะพืชผักสวนขอกสวนครัวบอกคุณแม่เนี่ยจะไปเห็นยิ้มเป็นแว่นเป็นแว่นนะ เนี่ยแมงหลกแมงลักก็มี
น้อยนาตะเกียบ
น้อยหน้าตะคงตะเกียบ แคชั้นบ้างก็มีนะครับ สนใจนะต้นเท่าไหร่แคชั้นบ้างเนี่ย5 บาทเลยพี่น้องโอ้โหไม้ประดับนี่ก็ไม้มงคลมงคลก็5 บาทเบิดพี่น้อง สุดยอดจริงๆเนาะคุณแม่เนาะสกลนครของเฮาอีกแล้วเนาะคุณแม่เนาะตลาดชุมชนแห่งนี้เนาะครับใครสนใจเนาะครับเนาะมาเที่ยวมาชมได้เลย เออ ไม้ผลไม้ประดับไม้มงคลมงคล พืชผักต่างๆเนาะครับ มีเกือบครบทุกอย่างเนาะครับตรงนี้ก็คือ ครบจบที่เดียวเลยครับ ตรงนี้เนาะครับที่บ่าวแอดจากพามาเที่ยวมาชมตลอดตลอดเนาะครับนี่เบิ่งบักม่วงบักม่วงไม่ใครสนใจเนาะหนานี่ปลูกผักปลูกหญ้าโอ้โหนี่คือบ้านด่านม่วงคำเนาะครับสุดยอดสุดโต่งเลยลีนะครับ สกลนครอีกแล้วพี่น้อง